ค่ะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเป็นเด็กม.4 มัธยมศึกษาปีที่
ค่ะ
4 ตอนนั้นเนี่ยทุกคนทราบดีว่าเราไปย้อนประวัติดูอ้าวน้องเบลล่าเคยทำงานพาร์ทไทม์ด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนนะครับมัธยมศึกษาปีที่
ค่ะ
4 ตอนนั้นเราได้เรียนรู้อะไรจากการใช้ชีวิตแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรจากการไปทำงานพาร์ทไทม์ตรงนั้นเพราะว่าตอนม.4 ก็อายุ10กว่า
ก็คือประมาณว่าพอเข้าเกณฑ์ปุ๊บที่จะพอทำพาร์ทไทม์ได้ก็คือไปสมัครเลยแต่ว่าครั้งแรกที่ไปอะค่ะไปทำที่อพาร์ตเมนต์เซอร์วิสที่คุณแม่เขาทำงานอยู่มันประมาณว่าพอปิดเทอมเราก็ว่างอยู่แล้วไม่มีอะไรทำเนาะเราก็ถือว่าแบบเฮ้ยจะได้ไปเที่ยวที่ทำงานแม่ติดสอยห้อยตามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยพอได้ไปทำจริงๆก็คืองานก็ค่อนข้างหนักแล้วก็เป็น
อ่า อ่าครับ
feel แบบเหมือนทำจิปาถะทุกอย่าง reception อะไรใดๆได้ไปเห็นว่าแบบโอ้โหแต่ละเงินกว่าที่แม่จะได้เงินมา
ครับ ครับ
มันไม่ง่ายเลยอะค่ะ
อ่า
คือทำให้เห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นมากๆ แล้วก็เหมือนเห็นถึงเบื้องหลังว่า คือตอนนั้นอะเราอยากซ้อมไงคะเราอยากเห็นว่า เอ้ย ในโลกจริงมันจะเป็นยังไง
ครับ
เราก็เลยลองเอาตัวเองอะเข้าไปดูค่ะ ก็ทำของที่ทำงานคุณแม่ก็ว่าหนักแล้ว พอตอนม.6 ไปเป็นพาร์ทไทม์ของจริงนี่แหละค่ะ
อ่า
ก็คือไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านที่ห้างค่ะ
ครับ
ดันไปเลือกเอาที่ที่เป็นสาขาที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เลือกถูกซะด้วย
ใช่ค่ะก็ทำงานชั่วโมงละ27 บาท 27 บาทเองค่ะยืนแบบทั้งวันเลยทำวันละประมาณ7-8 ชั่วโมงทีเนี้ยเขาก็จะมีสัญญาให้เซ็นใช่ไหมคะว่าเออแบบทำงานทั้งหมด3
ครับ
เดือนอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบอาทิตย์แรกอยากจะฉีกสัญญาทิ้งค่ะเพราะมันเหนื่อยอะมันแบบ
ครับ
มันเหนื่อยเรื่องกดดันไหมเจอลูกค้าประหลาดประหลาดหรือว่าอะไรที่ทำให้เรา
ลูกค้า
เจอแบบหลายรูปแบบเลยค่ะคือด้วยความที่คนเขามาแบบที่ร้านเนาะเขาก็เหมือน expect ว่าเฮ้ยเขาจะต้องได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็จะต้องเหมือนพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่มองเราเป็นนางเอกเลยใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ค่ะเราเป็นแบบเหมือนเด็กคนหนึ่งที่แบบเหมือนชวนเชิญคนมากินมาอะไรอย่างเงี้ยคือ
เห็นบอกว่ายืนวันหนึ่งตอนที่ทำงานที่เสิร์ฟเนี่ย7 ถึง 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงบางวันไม่มีเวลากินข้าวบางวันคือมีเวลากินแบบ5 นาที10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะบางวันคือซื้อข้าวมาข้าวบูดกินไม่ได้แล้ววิ่งลงไปซื้อไม่ทันเพราะว่าคือสาขาเขาแบบงานยุ่งมากมันทำให้แบบโห
ครับ
เรายอมรับนับถือใจของคนที่ทำงานแบบนี้เลยจริงๆค่ะรวมถึงแบบพนักงานรายวันหรืออะไรเงี้ยมันยากมากแล้วมันก็เหนื่อยมากอะค่ะ
สิ่งนี้ทำให้น้องเบลล่ารู้สึกไหมคะว่า มันมาประกอบกันอ่ะ3 เดือนเนี่ยทำให้เรามีความอึดหรือมีความอดทนแล้วทำให้วันหน้าเมื่อเราเจอชีวิตต่างๆหรือประสบการณ์ที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยเราจะเหมือนกับว่ามีการยอมรับหรือว่า
อุปสรรค
สติ
ครับ
ที่ยอมรับอุปสรรคเพราะเราได้เคยผ่านจุดที่ลำบากมาแล้ว
ใช่ค่ะที่สุดเลยค่ะคุณหมอเพราะว่าเรา เราได้เห็นของจริงแล้วว่าเอ้ยมันแบบมันไม่ง่ายเลยอะเงินแต่ละบาทที่จะได้มาแล้วก็มันทำให้เรามีภูมิค่ะที่สำคัญการที่เราแบบฝึกอะไรที่มันยากๆฝึกอะไรที่เราคิดว่าตัวเราเองทำไม่ได้แต่ในวันหนึ่งอะที่เราทำได้คือขอบคุณตัวเองมากที่วันนั้นไม่ฉีกสัญญาแล้วก็อยู่จนครบทั้งหมด3 เดือนไม่ต้องจ่ายค่าปรับค่าชุดที่ต้องแบบส่งคืนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบรู้สึกว่าโหยเงินก้อนนี้มันแบบมันมีค่ามากให้ทั้งแบบหยาดเหงื่อให้น้ำตาให้ประสบการณ์ให้อะไรเราเยอะมากกว่าที่แบบจะเป็นแค่เงินนะคะ
ม.4 ก็แล้วม.6 ก็แล้วแต่
อ๋อ ค่ะม.4 ม .5 ม .6
ม .4 ม.5 ม.6
ค่ะ
คิดว่าจะเข็ดไม่เข็ดครับเพราะว่าพออยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เริ่มที่คิดอยากจะจ่ายค่าเทอมเองด้วย
ค่ะ คือตอนแรกปีหนึ่งก็ที่บ้านก็อยากจะให้โฟกัสเรียนก่อนเพราะว่าเราเหมือนเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนาะอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสเรียนอย่างเดียวพอปีหนึ่งผ่านไปปุ๊บเริ่มปรับตัวได้ปีสองหาเรื่องอีกแล้วค่ะก็เริ่มออกไป
ครับ ครับ
cast งานเพราะว่าเราเรียนวารสาร
ครับ
ก็จะมีรุ่นพี่ทำงานในวงการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็ไปลอง cast ดูแบบโอ้อยากรู้จังว่าคือตอนนั้นอะคิดอย่างเดียวอยากซื้อโน้ตบุ๊ก อยากจ่ายเงินเองเพราะมันก็แบบมันก็
หลายตังค์อยู่ตอนนั้น
ใช่อันนึงคือเท่ากับเงินเดือนแม่ทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามแบบอยากหาได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ก็ cast อยู่ประมาณครึ่งปี cast ไปเราจำไม่ได้ว่า30หรือ60งานกว่าจะได้งานแรก
เยอะนะ
ค่ะเดี๋ยวนะ
ไปตระเวนแคส
เห็น cast หมายความว่าไปเหมือนกับว่า
ไปลองไป test หน้ากล้องอย่างเงี้ยค่ะ
ไปลองไป cast ให้เขาดูก่อนว่าเราไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าตัวเราเหมาะกับบทนั้นๆของโฆษณานั้นๆไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ